พูดเอานะ
โอ้ยมันเว้าน้ำเว้าเว้าเก่งแต่ว่าสิเว้า
<laughs> มาฟังจากปากครูบานะครับ
ที่มุนไป
เดี๋ยวครูบาเพิ่นจะเว้าให้ฟัง
โอ้ย
ที่เว้าไปโลด
ว่าบ่อยากออกกล้อง เห็นบ่พระนะมันว่าโอ้ยคือเห็น
บ่ครับ
อาจารย์ดังตัวนี้ว่าซั่นว่า
อ๋อ
โอ้ยคือ
<laughs>
เห็นในกล้อง
ไม่ได้ถ่าย ไม่ได้ถ่ายหน้า
ครับ
ดังตัว
ขออนุญาตเด้อครูบาเด้อ บ่ได้เอาหน้าครูบาหรอกนะครับ
มันเป็น
ให้ฟังแต่เสียงครับ
ฝันอยู่วัด เพิ่นบอกที่ฝันอยู่วัด เพิ่นก็บอก 490 นี่ไหม
เป็นผู้ใดมาบอกครับครูบา เป็นย่า เป็น
มัน
เสียงผู้ใดครับ
แม่ญิงบอก บ่จักชื่อเพิ่น
บ่ฮู้จักชื่อเพิ่น
บ่ได้ บ่ได้ไปถาม
เพิ่นมาบอกโดนแล้วบ่ครูบา
อุ้ย บอกแต่เหิง ครูบาก็ไปขอว่างนั่นว่างนี่ ไปเสี่ยงว่างนั่นว่างนี่ มันได้คือกันบ่แม่
ครับ
มานี่ก็คือกันนะ มานี่ก็ได้
ไปเมื่อกี้ใหม่ๆ สดๆ นี่
ได้แต่ 90 เด้อ
ครูบาไปเฮ็ดพิธีแบบใดที่ไปเมื่อกี้
โอ้ย พระกับเจ้า มันขัดกัน ครูบาก็เลยไปยืนเพ่งเอาแล้วเดี๋ยวนี้
ครับ
ที่ว่าอยู่นี่มันได้แต่ 90 นะ
ได้ยินข่าวแต่ที่แรกว่าครูบาจะไปนอนเอาทั้งคืนนะครับ
ว่าสินอนละ
ครับแต่ว่าบ่ได้นอนเนาะ
เต็ม ของเต็มหลังรถนึง
เตรียมมาพร้อมแล้วแม่นบ่
โอ้ มีหมดเลย มีฮอดข้าวสาร ธรรมดา
ว่าสิไปนอนเอาแม่นบ่ค่ะ
นี่
มันพระแต่ว่าบ่สนใจเลย
อันนี้มันอยู่วัดครูบานี่ งวดเมื่อกี้ก็ถืก ครูบานี่ซื้อ แต่เขาบ่ได้ซื้อให้
ค่ะ ครูบาก็ซื้อ
งวดที่ว่า 46 นั่น
ค่ะ
ก็ถืกแม้แต่ว่าครูบาก็บ่ได้ซื้อ ค่ะ งวดนั้นยังว่า 856 แล้วก็ 356 เนาะ มันออกไล่กันมาเนาะ
ค่ะ
มันหักเพิ่นให้แต่เลขสองตัว มันผัดไปออกเลขบ่ งวดที่ครูบาบอกเจ้าเนาะตู้เนาะ อัน 556 เนาะ มันก็ออก 856 แหม
ครับ
ตู้ขึ้นมาหาหน่อไม้ แต่งวดนั่นแหละมาครูบาเข้าตลอดเด้ แต่ครูบาบ่ค่อยเว้าแหม บ่ค่อยบอกคนเด้ เพราะว่าบิณฑบาตบ่ค่อย
ตู้นี่ล่ะ ตู้นี้มา
ผู้ที่สิฮู้จักก็คือผู้ที่อยู่ใกล้ชิดครูบา ครูบาสิฝาก
โอ้ย
งวดนี้ครูบาบ่ให้หลาย เอาแบบถืกเลย ครูบานั่นฝันพระเจ้ามาบอกนั่น 490 บัดนี้เมื่อคืนนี่ ซุมเพิ่นขึ้นไปนอนวัด ค่ะ ซุมเพิ่นเลยลงมา ลงมาตอนกลางคืน ครูบาเลยว่าผีหลอกซุมเพิ่นบ่วะ ครูบากำลังฝัน <laughs> ฝันว่าเขาเจ้าอยู่ ครูบาเลยฝันเห็นยายปัด ว่าไปเฮือนยายปัด เฮือนยายปัดอยู่หมู่ 9 บ้านเลขที่ 9 ตัวเดียวนะ
ค่ะ
ครูบาเลยว่าเอาเลข 90 มันก็ถืกแล้ว ครูบาก็เลยเว้าจังซี่ เมื่อคืนซุมเพิ่นผัดลักมากลางคืนไหม
ค่ะ
ครูบาเลยว่าผีหลอกซุมเพิ่น ซุมเพิ่นหนีมากลางคืน
บ่ได้ลักลามา มันแจ้งแล้วเนาะ ตี แจ้งแล้ว ตี 2
อันนี้มันเป็นเลขสามตัวไหม เออ 490นี่เป็นเลขสามตัว เลขสองตัวครูบาจะเดี่ยวให้เลยเด้ เอาแบบเปี้ยเลย เอาล่างพร้อม
ตัวใดครูบา
59 ล่าง
59 ล่าง
59 ล่าง
ตัวเดียว
บ่ต้อง
490 บน
บ่ต้องขึ้นบนเลย ล่างอย่างเดียว จังได๋ก็ออก 59
งวดนี้
ล่างอย่างเดียว จังได๋ก็ออก
ฝัน ฝันดีเลย ฝันได้สองงวด
ค่ะครูบา
นะ
ฝันดีคักแม่นบ่ค่ะ
อุ้ย ฝันได้ต่องวด ครูบาบ่ค่อยปาก ซุมเพิ่นมานำครูบานี่ยังบ่จักได้ว่าครูบามีเลขมีหยัง ครูบาไปเอา โอ้ เดี๋ยว เดี๋ยว
นั่น มีคนโทรมาถามแล้วบัดนี้
เสียโน
เสียโน จำนั้นเสียโน
รับเลยครับครูบา
โย ฮอดไส ฮอดแล้วนี่ ครูบานั่งจนยุงกัดจนขาลายแล้ว โอ้ย
ขาจนยุงกัดจนขาลายแล้ว
ครูบาว่าสิเมือแล้วก็เจ้าหันมาพอดี ฮะ เว้าบ่ทันรู้เรื่องเด้ ยามใดก็ยามนั้น
ปั๊บเลย
แม่นอยู่ เว้าทันได้จบ
บ่ทันรู้เรื่องเลย
กดปิดปั๊บโลด พอโน่ก็ได้
ธรรมดา
ครูบาบ่ทันได้ว่าบอกคนบ่บิณฑบาต ครูบาก็บ่ได้บอกไผ เข้าใจไป
ค่ะ
ทีนี้เนี่ยเขาบอก บ่แม่นผู้ใดดอกมาบอก แม่ครูบานี่มาบอกเลข 59 ส่วนครูบาว่า โอ้ บาดนี้พี่ชายครูบาอยู่ชลบุรีพุ้น เขาเจ้าตั้งหลักปักฐานอยู่พุ้นเนาะ
ค่ะ
ก็โทรคุย เขาเจ้าโทรมาหาครูบา เมื่อวานเมื่อก่อนออกพรรษา
ค่ะ
เขาก็ว่าแม่ไปบอก 59 คือกันไหม ว่าโทรไปพี่ชายครูบา
เอาตัวเดียวกันเลยบ่คะครูบา
แม่น ครูบาเลยว่า เอ้า คือได้คือกันแท้เนาะ
ค่ะ
พี่ชายก็ เขาเจ้าอยู่พุ้นหมดเนาะ เขาเจ้าเฮ็ด เขาเจ้าไปตั้งหลัก เขาก็ว่าแม่มาบอก 59 ครูบาก็ฝันเพิ่นบอก 59 คือกัน
ค่ะ
ฝันได้ตัวเดียวกันเลยว่าแม่ไปบอก
ตัวเดียวกัน 59 ตัวเดียวเม็ดเดียวเลยตัวนี้
ที่ว่าเป็นเลขล่าง มั่นใจเป็นล่าง
มั่นใจล่าง
แม่น 59 นี่ล่าง
มั่นใจเป็นเลขล่าง
จะมาสามตัวเต็มเลยครูบา
เป็นเลขบนนะ
490 เลขบน
490 นี่มาจากไหนก็ค่ะครูบา
เอาไปเนี่ยว่าฝันเพิ่นมาบอกนำหลัง ฝันว่าเพิ่นมาบอกนำหลังนะ
ค่ะ
เพิ่นสิ ทีแรกเพิ่นบอก 59
ค่ะ
แต่ว่าผู้มาบอกเลขสามตัวบ่แม่นแม่ครูบาเด้ บ่แม่น เป็นภูมินะ
ค่ะ
เป็นภูมิ
เป็นภูมิ แม่ญิง
เป็นภูมิเจ้าที่เจ้าทางบ่คะ
แม่น เพิ่นก็บอก 490
490
ครูบาก็บ่ทันได้ซื้อได้หยัง บ่ทันได้บอกไผซื่อๆ ไปครูบาก็ไปขอเลขว่ามันสิคือกันบ่ บัดนี้เมื่อคืนนี่คือเพิ่นขึ้นไป เพิ่นก็อยากได้เลขเนาะ เว้าง่าย
ค่ะ
แต่ทุกข์ก็ยาก เพิ่นก็อยากได้เลข ครูบาเลยว่าสุเจ้าอยากได้สุเจ้าก็นอนเอา ครูบาว่า
นอนเอาอยู่ไสคะครูบา
อยู่วัด
นอนอยู่บ่บัดนี้
ก็นอนตั๊ว บัดนี้ครูบาว่านอนให้มันแจ้ง
ตี 2 ตี 1 กว่า
ตี 1 กว่าจังได๋ ซุมเพิ่นลุกมาลองกองแกง ครูบายังบ่ทันหลับอยู่ ว่าแม่นเพิ่นสิลุกมาเฮ็ดหยัง เพิ่นพากันขี่รถลงมาเมือ เอ้า ซุมนี้ผีหลอกบ่ ครูบาเว้า
ค่ะ
ครูบาก็เลยนอนไป ก่อนสิแจ้งครูบาก็เลยฝัน ฝันว่าได้ไปเฮือนยายปัด ยายปัดนี่ลาวอยู่หมู่ 9 บ้านเลขที่ลาว 9 ตัวเดียว ครูบาเลยไปถามว่ายายปัด ครูบาเว้า ถามลาวนี่ ครูบาไปเฮือนลาวนี่ ยายปัด เจ้าสิไปทางใด ลาวว่าลาวสิไปซอยงาน
ค่ะ
ครูบาเลยฮู้เมื่อขึ้น <coughs> อ้าว ครูบาเลยว่า เอ้า เลข 490 จังได๋ก็ออกแล้ว ครูบาก็เลยเว้าจังซี้ เพราะว่าคำฝันเห็นเฮือนลาวน่ะ มันบ้านเลขที่ 9 ตัวเดียว
ค่ะ
มันสิ 90 น่ะนะ ว่ามันเคย ครูบาเคยฝัน เราก็เคยออก
เคยฝันเห็นเพิ่น
แม่น เคยออกพร้อม
มันฝันเห็นเพิ่นนี่จะออก 90 บ่
แม่น ครูบา ออก 90 เลย แล้วก็ไป เขาฝันเห็นเฮือนลาว บ้านเลขที่ 9 ตัวเดียว แต่ว่าลาวก็อยู่หมู่ 9
ก็เลยต้องเป็น 90 490
ฝันเห็นลาวนี่คือออก 90 ครูบาเลย เอ้า เขาเจ้าบอกเลขมางวดนี่ มันคือฝันคือ ครูบาเลยมั่นใจว่าเลขนี่ออก 490 ผมล่างนี่คือ 59 ก็บ่ต้องกลับ 95 เพราะมั่นใจว่า 59 เลยนะ
มั่นใจ 59 ต้องกลับ
บ่ต้องกลับเลย ครูบามั่นใจ
ตรงๆ บ่ครูบา
มั่นใจนะ บ่กลับก็ได้เลขล่าง
ครับ
เอาแบบเน้นๆ เลยนะ
ครับ
เอาตัวไป
อ่ะ ครูบาเพิ่นได้ไปขอโชคขอลาภกับความฝันนะครับ
บ่ต้องกลับเลย อัน 59 นี่ บ่ต้องกลับ 95 ครับ เลย แล้วก็บ่ต้องกลับหัวพร้อม เลข 9
ครับ
มั่นใจเลยนะ
แม่นเลยบ่ครูบาตัวนี้
โอ้ย นี่ครูบาฝันว่าแม่ครูบามาบอก
ครับ
งวดที่ว่ามันออก 856 แหม ลาวขับรถคันขาวแหม ท่านผู้ชม
ครับ
คันเฮาไปซื้อน่ะ คันสี่ประตู ขึ้นไปแล้วชี้ใส่ป้ายทะเบียนเลย ว่ามัน 59 ครูบาว่า ครูบาก็เลยเอา 559 เลย 559 ใช่ มันออก 859
ครับ
งวดสองก็ขี่ขึ้นไปอีก เพราะมันเป็นเลขบน มันออก 359 แม่นบ่ เอ้ย
ครับ
356 เนาะ งวดสอง 356 งวดเลข 856 แม่นบ่ ทะเบียนมัน 56 แม่นบ่
แม่นครับ ของทะเบียนรถของครูบา 56
แสดงว่าครูบาฝันเห็นแม่ยามใดออกยามนั้น
งวดมันออก 856 นี่ เราก็ขับรถคันขาวนี่ล่ะขึ้นไปวัดนี่ เราก็ชี้ใส่ป้ายทะเบียน ครูบาบัดเอา 556 เพราะว่ามัน 55 50 56 เนาะ งวดสองก็ขับขึ้นไปอีก มันก็ออก 356 ตัวเก่าแม่นบ่ซั่นน่ะ งวดที่สามนี่เราบอก 45 เอ้ย 54 546 ครูบาจื่อได้ 546 หรือ 645 นี่ล่ะ
แสดงว่าได้หลายงวดติดต่อครูบานะ
นี่งวดเมื่อกี้นี่มาฝันใกล้มื้อสิออก งวดเมื่อกี้นี่ บอกเจ้าซื้อ28น่ะฝันแต่ตัวงวดวันนี้ใกล้มื้อสิออก
ครับ
ฝันว่าเขามาบอกว่า478ครูบาก็ซื้อ478กับ78ไปฝากผู้ซื้อน่ะบัดแม่แล้วบัดเสียซะในกลางคืนน่ะมันก็เลยบ่ได้ซื้อแหม
อืม ก็เลยพลาดโชคไปเนาะครับเนาะ
ครูบาก็เลยบ่ได้หยังเลยว่างเปล่าเลยก็
ครับ
งวดนี้ครูบาฝันครูบาจึ้งอยู่ครูบายังบ่ทันตีงบ่ทันหยังนี้ เมื่อนี้ไปฮอดที่ฮอดแดนว่าสิซื้อลอตเตอรี่อยู่บ่ได้ซื้อนะ
อ่ะตัวนี้เด้อพี่น้อง
อันเลข 59นี่ฝันมาแบบ แน่นๆเลยได้นี่นะ
แน่นๆ
อืม
ฝันก่อน
59 นี่บ่ค่ะแน่น
โอ้บ่ต้องกลับพร้อม
บ่ต้องกลับมั่นใจไม่ต้องกลับเลย
ฝันว่าแม่ครูบามาบอกเลยเลข59
ๆฝันว่าจังไดก็ค่ะครูบา
อืม
เอ้าฝันว่าแล้วมาบอกเลยว่า59เราก็บอกล่างพร้อม บัดนี้ครูบาก็บ่ได้เว้าผู้ใดฟังบัดนี้ออกพรรษาได้มื้อสองมื้อบัดนี้ พี่สาวครูบาโทรมาแต่ชลบุรีกับอ้ายน้องพระเจ้าหยุดนะ
ค่ะ
พระเจ้าอยู่นำกันแม่พระเจ้าเว้าง่ายเนาะพระเจ้าไปตุ้มกันนะ
ค่ะตุ้มโฮม
เขาคิดฮอดน้องจังไดล่ะเขาก็เลยโทรมาหา
เพิ่นว่าจังได
เขาก็เลยว่า สิซื้ออยู่บ่เลขว่าซั่นว่า
ค่ะ
ซื้อตัวใด แม่กับพ่อมาบอก59ว่าซั่นว่าเอ้าคือครูบาได้แค่ครูบาก็เลย
อืม
โตเดียวกันเลย
ครูบาบ่ได้บอกยังบ่ได้บอกเขาเด้เขาเว้าก่อนนะเอ้า
ค่ะ
อืม
เพิ่นคือไปบอกลูกพุทธทั้งพุ่นก็มาบอกครูบาพร้อมบ่ครูบาว่าก็เจ้ากับเพิ่นก็บอกมา4-5งวดแล้วดิไปบอกเขานั่น
อืม
โอ
เขาก็ถือมา 4-5 งวดแล้ว
เพิ่น้ไปหาลูก ไปบอกลูกอยู่พุ่น
แม่นแต่ช่วงนั้นก็เจ้าบ่ได้โทรมาหาครูบาดอก
อืม
ออกพรรษาได้2-3มื้อก็เจ้าก็เลยโทรมา
แสดงว่าแม่นี่ไปบอกทั้งลูกทั้งพุ่นแล้วก็บอกครูบาพร้อมกับเป็นลูกเพิ่นนะคะ FC
สิแม่นก็เจ้าคิดฮอด น้องบ่จังไดนะก็เจ้าก็เลยโทรมา
อืม
ก็เจ้าเลยว่าสิซื้ออยู่บ่เลข
59นี่เน้นล่างไปเลยเนาะ
ซื้อเลขตัวใดครูบาได้ถามว่าแม่ก็พ่อมาบอก59เขาเว้าครูบาก็เลยบอก เพิ่นก็มาบอกครูบาคือกัน59ครูบาเว้าจังซี่ล่ะ พระเจ้าน่ะมันถูกคุงวดแล้วพระเจ้า
อ๋อเขา
ไปบอก
ครับ
เจ้าก็ถูกทุกงวด
ครูบานั่นฝันอยู่แต่ว่าครูบานั่นบ่ค่อยได้ซื้อในช่วงเข้าพรรษา
อ๋อค่ะ
มันบ่ค่อยได้ซื้อเพราะหยังเขาฝากคนซื้อพระเจ้าก็ลางเทื่อพระเจ้าก็บ่ซื้อให้แหม
อ๋อค่ะ
มันมีอุปสรรคครูบาก็เลยบ่ค่อยอยากซื้อนะ
อืม
นี่งวด478โอ้ยครูบาเว้าซื้อจังได๋ก็ออกเลข78แต่3ตัวครูบาบ่หวังปานใดก็ฝากพระเจ้าซื้อ
ครับ
เลข2ตัวครูบานำเด้อบ่ต้องคูณบนบ่ต้องคูณล่างเลยครูบาว่าตัดบน บัดแม่เขาบัดมาตายซะในกลางคืนน่ะก็เลยตื่นเช้ามาเลขออกก็เลยบ่ได้นำเขาเลยครูบา
อืม
เขาเลยเอาไปเหน็บใส่ถุงอยู่จังซั่น
ครับ <chuckles> ก็ลืมบ่ครับ <chuckles>
แม่เขาตาย
ค่ะ
งวดที่ผ่านมาจริง
ครับ
78
แม่ ออกตรงๆเลยเห็นบ่
ค่ะ
78บ่มีกลับเลยนี่ครูบาเลยมั่นใจเลยว่า59นี่บ่มีกลับนะ
59 ไม่มีกลับ
บ่กลับ 95ก็แล้วกัน เพราะเราบอกนี่สิออกตรงตลอดนะ
จะออกตรงเลย
ขึ้นฮอดตาบุญธรรมครูบาโทรมาอยู่ได้มื้อเลขออกว่าเมื่อกี้เจ้าบ่รับสายจักเทื่อ
ครับ โอ้ ผมบ่ได้ยินเสียงโทรศัพท์เลยครับ
ครูบาว่าสิบอกว่าซื้อ478เด้อครูบาว่าสิเว้า
59
ครับ
มั่นใจ59
ตัวเธอนี่ก็แน่นอน 100% นี่บ่แม่นครูบาว่า 100% เลย
ตัวใดก็ครับ
แต่ว่าหากสิเข้าสี่ เข้าสามตัวบ่เท่านั้น
490 นี่บ่ครับครูบา
แม่น สิเข้าสามตัวบ่ ยังมันเข้าสองตัวนะ มันเคย
ถ้าสองตัวนี่เป็นตัวใดครูบา
โอ้ ก็สองตัวก็ตัดซื้อ
ตัดเลยเนาะ
บ่ครับ ให้ตัดวินๆ เอาเนาะครับเนาะ
แต่ว่าคำซื้อให้ซื้อบนโลดนะ
ครับ
ตัดซื้อ
490 ครูบาก็มั่นใจคือกันว่าสิมา
วันที่เท่าไหร่ วันที่ 16 บ่
16 ค่ะ วันที่ 16
ถ้าเอาเงินเลยนะ มั่นใจ
ถ้าเอาเงินเลย มั่นใจมากเลยค่ะ
มื้อนี้วันที่เท่าไหร่ 12
12 ครับ
โอ้ย อีก
ครูบาวัดถ้ำ
เบิ่ง
อีก 4 มื้อ เตรียมรับเงิน
ครูบา เพราะว่าเราบอกนี่มันบ่เคยกลับแหม